โอเคนะฮะวันนี้ผมจะพามาดูปัญหาแล้วก็สาเหตุนะที่ทำให้น้ำไหลเข้าแทงค์หม้อน้ำช้านะผมว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะเจอปัญหานี้นะก็คือจุดอื่นเนี่ยน้ำไหลแรงปกติแรง pressure แรงดันปกติแต่พอ ไหลผ่านเข้าตัวสายไอตัวชักโครกแล้วนะไหลเข้าช้าเต็มแท้งช้านะก็ปัญหาที่อาจจะเกิดจากการอุดตันนะของตัวฟิลเตอร์นี่เห็นไหมสังเกตดู สนิมขี้โคลนขี้ดินเต็มเลย อันนี้เป็นฟิลเตอร์ซีลยางของตัว ชุดทางน้ำเข้าของสายชักโครกนะนี่ดู แกะออกมาเห็นไหม มีพวกสนิมน้ำอะไรพวกนี้เต็มหมดเลย นี่แหละนะคือสาเหตุที่ทำให้น้ำมันไหลเข้าแทงช้านะเดี๋ยวเบื้องต้นนะเราก็จะทำการ อันนี้มันผุละถอดล้างไม่ได้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวซีลยาง6หุ่นตัวใหม่ให้ลูกค้า เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยมันไหลเข้าแทงเร็วขึ้นนะนี่ดู มันจะอยู่ตรงนี้นะฟิลเตอร์ ตรงนี้เห็นไหมฮะเนี่ยตรงเนี้ย นี่คือสาเหตุนะฮะเดี๋ยวจะทำการ ล้างท่อ เปลี่ยนซีลยางตัวใหม่ ก็จะจบปัญหาน้ำไหลเข้าแทงหม้อน้ำช้านี่ แค่นี้มันจะลงได้ยังไงนะฮะ